หากคุณมองหารายได้เสริมที่ทำควบคู่งานประจำได้ ตลาดที่มีลูกค้าเยอะที่สุดในประเทศ ทุกคนต้องมีต้องซื้อต้องใช้ซ้ำทุกทุกปี คุณจะมีรายได้หลักแสนต่อเดือน โดยไม่ต้องลงทุน ผมกำลังพูดถึงการสร้างลิขสิทธิ์ตลอดชีพของคุณ ถ้าคุณกำลังมองหาธุรกิจที่ใช่ ผมมีเคล็ดลับในการสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือน เน้นนะครับ คือรายได้ไม่ใช่ยอดขาย ซึ่งตรงนี้ยังเป็นตลาดที่กว้างมากๆ เราสามารถสร้างเป็นทรัพย์สินของเราเองได้ ซึ่งเราทำงานเพียงครั้งเดียวแล้วเราจะมีรายได้ตลอดชีพ ปั๊มรายได้ให้คุณตลอดแม้นว่าคุณจะเลิกทำไปแล้ว นี่คือรายได้ Passive Income ที่คุณหยุดรายได้ไม่หยุดอย่างแท้จริง เหนื่อยต้นกลางไหลปลายสบาย รายได้ชาตินี้ส่งต่อถึงชาติหน้า เป็นการทำงานแบบง่ายๆ ที่คนไม่มีพื้นฐานใดๆ แค่ฟังก็ทำตามได้ทันที ผมจะบอกถึงวิธีการที่คุณไม่ต้องลงทุน ไม่บังคับซื้อของ ไม่บังคับใดๆ ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องจัดส่ง เป็นสินค้าที่ทุกคนต้องมีต้องซื้อต้องใช้ เราทำงานทุกๆเรื่องได้ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวเราจะมีผู้ช่วยมากกว่า ห้าร้อย คนกระจายอยู่ที่ สี่สิบสาม สาขาทั่วประเทศไทย โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเดือน ฟังดูดีนะครับ แต่ยังไม่หมด ยังมีดีเหนือกว่านั้นขึ้นไปอีก เรามีทีมโค้ชที่ได้สร้างระบบไว้ครบหมดแล้ว มีประสบการณ์จริงที่เจอมา ท่านไม่ต้องไปลองผิด ท่านรับเรื่องถูกๆไปนำไปใช้ได้ทันที ไม่บังคับอบรม ไม่บังคับทำยอด ระดับปรับขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่ต้องรักษายอด ไม่มีปรับลง นับยอดรวมจากทุกๆคนในทีมให้กับท่านได้ มากกว่านั้นก็คือ คุณจะทำงานนี้ที่ไหนก็ได้ ทำเวลาไหนก็ได้ หมายความว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่ทุกๆวันคือวันหยุด คุณจะตื่นกี่โมงก็ได้ ตื่นมาพร้อมกับรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น มีอิสระทางเวลาแบบที่คุณกำหนดเองได้ ทีมเรามีเว็บไซต์ให้ใช้ฟรี มีสติกเกอร์ไลน์ให้ใช้ฟรี มีห้องเรียน conference ให้เข้าเรียนฟรี มีไลน์กลุ่มสอนงานฟรี มีคลิป มีภาพ มีสื่อมากมายให้นำไปใช้ได้ฟรี มีโปรแกรมซื้อถูก มีโปรแกรมที่ให้นำไปขายได้ ขายดี มีกำไร มีโปรแกรมให้คุณขยายได้ค่าตำแหน่ง ทุกอย่างที่พูดมา ค่าสมัครเพียง สองร้อย บาทตลอดชีพ คุณจะได้รับกรมธรรม์ พี เอ อุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาททันที สนใจสมัคร คลิกเพื่อเข้าร่วมทีมได้ที่ลิงก์ใต้ล่างนี้ พบกันในคลาสครับ